สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ2แอปด้วยกันเนาะที่สามารถที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet ทั้งหมดอยู่ที่ 600 บาทนะครับ ถ้าคุณเล่นแอป 2 แอปนี้นะครับ คุณจะมีโอกาสถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ Truemoneywallet นะครับ ก็ 600 บาทด้วยกันนั่นเองเนาะ ซึ่ง 2 แอปนี้นะครับจ่ายเงินจริงนะ แล้วก็จ่ายเงินตลอดนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำง่ายทำคนเดียวก็ได้เช่นกันนะ ไม่ต้องแนะนำเพื่อน ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับสายที่ขยันนะ ใครที่ขยันเล่นนะ ก็ผมแนะนำเลยนะครับ 2 แอปนี้นะครับ โอเค ถ้าใครที่พร้อมแล้วก็อยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรกันบ้างนะครับ ก็ไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ สำหรับแอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่านะแอป Toluna Influencer นั่นเองนะก็คือเป็นแอปแรกแอปที่ 1 ของคลิปในวันนี้นะครับ ก็แอปนี้นะสามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นั่นเองนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับที่สนใจที่จะเล่นนะครับ แอปเหล่านี้นะก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันเลยนะครับ ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดนะอยู่ที่ทั้งหมด 1M หรือ 1 ล้านครั้งแล้วนะครับ แล้วก็รีวิวตอนนี้อยู่ที่ 39,000 รีวิวนะครับ ก็ดาวประมาณ 3.6 ดาวด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดข้างในดูนะครับว่ามันเป็นแอปหน้าตาเป็นประมาณไหนนะ ซึ่ง เจ้าตัวนะครับโทโรนานี้นะครับสามารถเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะ เราก็ไปที่ Google Chrome แล้วก็พิมพ์ว่าโทโรนานะครับ เขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับ คุณผู้ชมนะสามารถไปสมัครได้เลยนะครับ สามารถที่จะไปสมัครง่ายๆเองทุกคนแค่มี 1 มีอีเมลแค่นั้นเองนะครับที่สามารถใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนที่เราสมัครสมาชิกนะครับ เขาจะให้เรายืนยันตัวตนนะผ่านอีเมลนั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัวแอปโทโรนานี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะถอนเงินได้ผ่านเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะ ก็คืออยู่ที่ประมาณ 300 บาทนะครับ ก็อันนี้เลยทุกคนนะ300 บาทนะครับผมนะ โอเค ทุกคนผมบอกผิดนะ อันที่จริงก็คือว่าสามารถทำเงินนะจากแอป 2 แอปนี้อยู่ที่ 700 บาทนะครับ เพราะว่าผมตอนแรกผมนึกว่านะมันถอนเงินได้แค่ 200 บาทเนาะที่จริงคือ 300 บาทนะครับอันนี้เลยทุกคนนะซึ่งต้องใช้คะแนนอยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ 24,000 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะ ถ้าเราสนใจที่จะถอนเงินเข้า PayPal ก็ได้เช่นกันทุกคนก็คืออยู่ที่ 200 บาทอันนี้นะครับ ต้องใช้คะแนนนะครับก็คือประมาณ 16,320 คะแนนด้วยกันนะครับ หรือคุณต้องการที่จะเติมเงินมือถือไม่ว่าจะเป็น dtac One to Call ก็สามารถที่จะเติมเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแค่สะสมแต้มทั้งหมดอยู่ที่ 16,000 แต้มเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของรางวัลที่เราต้องการที่จะแลกนั่นเองเนาะต่อมานะวิธีการที่เราจะหาแต้มจากแอปนี้นะครับ ก็มาที่แบบสำรวจตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในแบบสำรวจตรงนี้นะครับ ในหน้านี้ก็คือมันจะมี 1 ก็คือว่าคะแนนคงเหลือของเราหรือคะแนนที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ของผมอยู่ที่ 12,410 คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ก็คือถ้ามันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือว่าไม่มีแบบสอบถามเข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือมีแบบสอบถามแล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปทำแบบสอบถามได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งแบบสอบถามอันนี้ที่เป็นแบบสอบถามข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ก็มันมีจำกัดนะครับ ก็มีแค่ 1,300 คะแนนเท่านั้นเองเนาะตอนนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับ 200 คะแนนนะ ถ้าเราตอบทั้งหมดแล้วนะแล้วก็ได้รับไปแล้ว 1,300 คะแนน มันก็จะหายไปในส่วนนี้นะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่แบบสำรวจพรีเมียมนะ ซึ่งมีคะแนนอยู่ที่ 3,000 คะแนนสูงสุดนะ ใช้เวลาประมาณ 11 นาทีขึ้นไปนะครับ แล้วก็แบบสำรวจระยะสั้นนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 6-10 นาที คะแนนก็เราประมาณสูงสุดอยู่ที่ 1,400 คะแนนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ เว็บไซต์แรกหรือแอปพลิเคชันแรกนั่นเองนะครับ ก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปที่ 2 กันเลยนะครับ ในส่วนของแอปที่ 2 นะครับ มีชื่อว่าแอป Yim Research นะครับ เป็นแอปพลิเคชันในการทำแบบสำรวจเช่นเดียวกันกับแอปของ Toluna นะครับ และก็สามารถถอนเงินได้ 3 ช่องทางเหมือนเดิมก็คือผ่าน Truemoneywallet ผ่าน PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือของ One to Call เท่านั้นเองนะ dtac เติมเงินไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับมียอดดาวน์โหลดนะอยู่ที่ประมาณ 100K หรือประมาณ 100,000 คนนะครับ แล้วก็มีดาวอยู่ที่ 4.5 ดาว คนรีวิวอยู่ที่ 6,000 รีวิวนะหรือ 6,000 คนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแอปของ Yim Research นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับแอป Yim Research สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับ โอเค เราก็เปิดแบบนี้เนาะ การสมัครของแอป Yim Research นะครับใช้แค่อีเมล แล้วก็ใช้เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ เพื่อจะมีการยืนยันตัวตนของเราด้วยนั่นเองเนาะ ก็แนะนำให้เราใช้อีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าเขาจะส่งอีเมลมาหาเราเพื่อที่เราจะไปกดลิงก์เพื่อที่จะยืนยันว่าเรานั้นไม่ใช่หุ่นยนต์นั่นเองนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาอยู่ในส่วนของหน้าแบบสำรวจอันนี้นะ อันนี้คือในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ก็อีกหน้าตาอีกรูปแบบหนึ่งนะ ก็มากดตรงนี้ได้เลยทุกคนนะ ที่เป็นขีด3ขีดกดปั้ง มันก็จะมีนะหน้าตาเด้งเข้ามาทุกคนนะ ก็คืออันนี้ทุกคน ชื่อของเราคะแนนที่เรามีตอนนี้ผมมีอยู่ 4,000 225 คะแนนเนาะแล้วก็เมนูที่เป็นข้อมูลสมาชิกก็คือเมนูที่เราต้องไปกรอกนะให้เรากรอกข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับให้มันถูกต้องนะอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อมูลชื่อของเราเลขประจำตัวประชาชนก็อย่าลืมใส่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของคะแนนและก็ของรางวัลอันนี้คือในส่วนของการที่เราจะแลกของรางวัลไม่ว่าจะเราจะแลกเป็นเงินสดบัตร True Money หรือจะแลกเป็นเงินสดของ PayPal ก็มาที่เมนูนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูชวนเพื่อนนะก็สามารถที่จะชวนเพื่อนได้กันเนาะเราชวนเพื่อน1คนนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะรับคะแนนสูงสุดอยู่ที่50คะแนนด้วยกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำแบบสอบถามกันนะครับแบบสอบถามก็จะมีในส่วนของแบบสำรวจทั่วไปแบบสำรวจเร่งด่วนแบบสำรวจเฉพาะกลุ่ม High Survey นะครับก็คือเรานะครับที่เราต้องทำที่สุดก็คือแบบสำรวจที่เป็น แบบสำรวจทั่วไปนั่นเองนะอันนี้เลยทุกคนเนาะก็ตอนนี้ผมมีอยู่ที่6แบบสำรวจด้วยกันนะซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกเลยทุกคนว่า ตรงเนี้ยว่าแบบสำรวจเหล่านี้ นะครับสามารถที่จะทำได้บนคอมพิวเตอร์หรือบน มือถือนะถ้าเป็นโลโก้แบบนี้2อันนี้ก็คือสามารถทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถทำได้ทั้งโทรศัพท์นั่นเองนะครับ โอเคนะแล้วก็ในส่วนนี้คือเป็นคะแนนนะที่เขาจะให้นะครับถ้าเราทำสำรวจเสร็จนะมีโอกาสรับคะแนนสูงสุดตามนี้เลยทุกคนนะอันนี้ก็รับสูงสุดก็5คะแนน5คะแนน29คะแนนเนาะรับสูงสุด29คะแนนนะครับแล้วก็ในส่วนของระยะเวลาก็เขาจะบอกนะถ้าเราไม่ทำในส่วนของนี้ถ้าเรายังไม่ได้กรอกแบบสอบถามในช่วงระยะเวลาที่เขากำหนดนะ มันก็จะหายไปนั่นเองนะวันนี้วันที่19นะครับก็ เหมือนอันเนี้ย ถ้าคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ แบบสำรวจอันนี้มันก็จะหายไปนะผมก็ มาจะทำไม่ได้นะในส่วนของพรุ่งนี้นะก็คือว่าถ้ามันเขียนว่า20นะครับหมายถึงว่าถ้าถึงวันที่20นะทำไม่ได้เลยนะวันสุดท้ายก็คือวันที่19นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำดีกว่านะครับเดี๋ยวจบคลิปผมก็ทำเลยแล้วผมขออนุญาตไม่ทำในคลิปนี้เพราะว่ามันมีข้อมูลที่เขาจะนำไปทำวิจัยการตลาดพวกนี้มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับที่ผมกับเขานั้นได้ ทำการข้อตกลงเอาไว้นั่นเองนะก็เลยไม่สามารถจะมาเผยแพร่ได้นั่นเอง ก็เลยต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของการหาเงินนะผ่านแอป Yim Research นั่นเองนะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่400 บาทนะครับถ้าใครที่สนใจนะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้ จะเชิญเพื่อนหรือไม่ก็แล้วแต่เรานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ